วันนี้น้าต้องนะครับจะพาท่านผู้ชมนี่มาทำความรู้จักกันกับกระถางอัจฉริยะนะครับผมไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆนะครับผมนี่แล้วก็มีสเกลบอกด้วยบอกระดับน้ำด้วยนะครับผม ตามไปชมเลยครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมน้าต้องพ่อบ้านลุยสวนนะครับวันนี้น้าต้องจะพารีวิวนี่ครับผมกระถาง รดน้ำอัตโนมัตินะครับผมนี่ใช้ได้ดีเลยนะครับผม นี่ครับผมมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อึ๊บนี่ มีทั้ง สเกลนะครับผมมีทั้งไอตัว นี่ไอตัว ที่บอกระดับน้ำนะครับผมแล้วก็มี ขนาดที่ หลายหลากหลายนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับผมอันดับแรกนี่นะครับผมก็จะเป็น เป็นกระถางนะครับผมเป็นกระถางนะแล้วก็จะเห็นว่านี่ครับผมเขาก็จะมีช่องของเขานี่ช่องตรงนี้นะครับ แล้วก็มีพลาสติกรองเอาไว้นะครับเพื่อที่จะกักเก็บน้ำกักเก็บน้ำเอาไว้นะครับน้ำก็จะอยู่ระดับประมาณหนึ่งในหนึ่งในห้าของกระถางนะครับเวลาที่เราลดลดไปนะครับแล้วก็จะมีตรงไหนนี่มีรูตรงนี้เออนี่ครับผมจะเห็นว่ามันจะมีรูตรง มีรูอยู่นะครับนี่เป็นช่องอยู่ตรงนี้นี่นี่ช่องตรงนี้นะครับผม ซึ่งไอ้ช่องนี้นะครับจะเห็นว่ามันมีติ่งขึ้นมาก่อนซึ่งอันนี้นะครับเขาจะรักษาระดับของน้ำในกระถางเนี่ยนะครับให้อยู่ประมาณหนึ่งในห้าถ้าเราลดน้ำเกินเนี่ยน้ำก็จะถูกระบายออกนะครับแล้วมันก็จะเป็นแผ่นพลาสติกเนี่ยให้เราใส่ลงไปลองอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็มีนี่แล้วตัว มันก็จะมีแท่งเนี่ยนะครับเป็นตัวบอกสเกลว่า ได้เวลาลดน้ำแล้วหรือยังนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะพาท่านผู้ชมมา ปลูกต้นไม้กันนะครับผมโดยใช้นี่เลยกระถางอัจฉริยะนะครับผมเราจะได้ไม่ต้องอ่ารดน้ำบ่อยๆนะครับสองสามวันรดทีก็ได้นะครับผมอ่ะตามน้าไปชมกันเลย กระถางที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับก็คือจะเป็นกระถางอัจฉริยะนะครับซึ่งจะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆนะครับมามาดูส่วนประกอบของกระถางกันอีกทีนี่นะครับผมเขาก็จะมีเหมือนเป็นพัดเป็นสองชั้นนะครับผมชั้นแรก แล้วก็อันนี้ก็คือมีระบบระบายน้ำน้ำก็จะอยู่ประมาณหนึ่งในห้าของ ของตัวกระถางเนี่ยนะครับผมจนมีรูระบายน้ำเวลาที่น้ำเกินนะครับผม พลาสติกอันนี้ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งวางลงไปนะครับมันก็ทำให้เหมือนมีน้ำอยู่ ข้างล่างตลอดเวลานะครับผมมันก็จะมีความชื้นถ่ายขึ้นมานะครับโดยที่เราไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆนะครับและที่สำคัญนี่ที่ดี มีสเกลบอกนะครับว่าถึงเวลารดน้ำแล้วหรือยัง อ่านะครับผมก็ใส่ดินลงไปนะครับผมประมาณครึ่งกระถางเสร็จแล้วก็นี่วันนี้ต้นไม้ที่เราจะปลูกนี่เลยครับผมบอนกระดาษด่างครับผม โอ้เราเทียบกันไม่ได้ไม่ได้เราต้องใส่ดินขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับ นี่เลยได้ระดับแล้วใส่ดินไปอีก พยายามให้มี วัสดุปลูกของกระถางเก่าให้เยอะที่สุดนะครับผม อ่ะแต่ว่าเมื่อกี้เรา <laughs> รื้อราก รื้อรากออกไปแล้วเพื่อที่จะดูว่ามีไข่หรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าอันนี้สองเดือนสามเดือนเนี่ยนะครับผม ก็ยังไม่มีไข่นะครับผมอันนี้เราก็ยัง ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขามากนะครับผมเดี๋ยวต้นไม้เขาจะบอบช้ำ เอาละครับ แค่นี้เองครับเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมรดน้ำแล้วดูว่า สเกลของเขา สเกลไอ้บอกระดับมาตรวัดระดับน้ำเนี่ยนะครับมันก็จะ สูงขึ้นมานะครับผมให้เราเห็นก็สะดวกสบายอีกอย่าง ผมจะรดน้ำนะครับอยากให้ท่านผู้ชมสังเกตตรงจังหวะที่เป็นลูกลอยนะครับผมมันก็จะ มีสัญลักษณ์บอกขึ้นมา เนี่ยนะครับเอ๊บเนี่ยดินเราก็ระบายน้ำดีนะใส่ไปปุ๊บ ซึมไปปั๊บ อ่านี่นะครับดูลูกลอยนะครับผม ปึ๊บ นี่นะครับลูกลอยเนี่ยนะครับมันจะจะมีจุกสีแดงเนี่ยนะครับจะเป็นตัวบอกว่า ระดับน้ำนะครับในกระถางต้นไม้ข้างล่างเนี่ยถึงไหนแล้วนะครับก็จะมีแม็กกับมินนะครับแม็กก็คือโอ้เต็มทะลุแล้วนะครับผมไม่ต้องลดแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามินเนี่ยนะครับผม ก็คือระดับมันต่ำเดี๋ยวผมขยับไปดูอึ๊บ
มีจิ้งจกด้วย
นี่นะครับ อ่าถ้าเราใส่ไปปุ๊บ มันก็จะลอยสูงขึ้นนะครับผม อ่า เอาละครับผมอันนี้เนี่ยแหละเป็นตัวกระถาง รดน้ำอัตโนมัตินะครับกระถางอัจฉริยะนะครับซึ่งสามารถที่จะบอกระดับน้ำว่า เราควรจะต้องรดน้ำเมื่อไหร่นะครับผมแล้วก็เหมาะสำหรับคนขี้เกียจนะครับ สองสามวันทีค่อยมาลดทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็มีประโยชน์ตอนเวลาเราไม่อยู่บ้านจะได้ไม่ต้องมาลดน้ำนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ไปหาซื้อได้ครับมีขายทั่วไปครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมแล้วก็ subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ